เดี๋ยวผมไปทำลาบ
ลบลบ
น้ำปลาร้าปรุงเองเหรอคะ
หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
น้ำปลาร้าแซ่บ
เอโคเยอะอันนี้เอโคเยอะเช็คเช็คออกทุกก่อนพี่ออก
ปอพัดปรุงเอง
เช็ค
ปอพัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากร้านจากร้าน
ลบลบ
จากร้านอาหารครัว ครัวปันสุข
ครัวปัน ค่ะ
ไม่ติด
ของโปพัดค่ะ
ขออนุญาตลง YouTube นะ
ค่ะค่ะ
one two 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 เช็ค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 
ช่องไจโอวาตีค่ะ
ค่ะ
ขณะนี้นะครับพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปนะครับ
เยาะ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 ก่อน
ก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ประกอบพิธีแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานหมู่บ้านนะครับ
วันนี้ทำบุญ
พร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน
ทำบุญ ตั้งศาลใหม่
ทุกบ้านนะครับ มาร่วมพิธีนะครับที่เต็นท์ประกอบพิธีได้นะครับ
ยี่สิบแปด มกราสองห้าหกเจ็ด ได้รับความอนุเคราะห์จาก
สลัดค่ะ
ปลัดพัฒน์
ชลากรค่ะ
พัชรากร
ชลากร
พัชราพร
เอาส้มตำข้าวเหนียวส้มตำอาหารมาร่วมบุญ
ไก่ย่างไอ้ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด
ฉันว่านะโต๊ะต้องยกไปจัดตรงโน้นละมาถ้วยชามอยู่ตรงโน้นไปจะได้ไม่เดินบ่อยเนี่ยคุณ
เดี๋ยวผมยกถ้วยชามมาให้ที่นี่ก็ได้ครับ
ไปยกมานี่ก็เอามาจากบ้านเหมือนกันเดี๋ยวปนกันนะเนี่ย
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ ใส่น้อยแซ่บน้อยได้ผงนัว
เดี๋ยวเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวน้ำแหม่ม
บ่ใส่บ่แซ่บเดะบ่ใส่บ่แซ่บ
อันนี้ อันนี้ของวัดเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวใช้ของเรา
บ่ใส่บ่แซ่บ
อ่าบ่ใส่บ่แซ่บยายชู
คือถ้าถ้าขาดยายชูก็คือจบ
อืม ขาดยายชูขาดความมั่นใจ
ขัดใจ
ขัดใจด้วย
ใส่อะไรเนี่ย
ส้มตำค่ะ
ใส่ส้มตำอะไร
ค่ะ เจอค่ะ
ไก่ทอดก็หมักมาเอง
กระดาษเรานะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีสูตร ทอดสวยงามมากเลย เมื่อกี้มีเรื่องตกใจใช่ไหมฮะ
เทป
นิดหน่อยค่ะ
ใช่
นิดหน่อย
อันนี้ต้องตื่นเต้นค่ะ
บ่อยไหมบ่อยไหมตื่นเต้นเนี่ย
ไม่บ่อย
ต้อง ต้อง ตคน
ฮะ
กลัว กลัวคนในงานจะหลับก็เลย
เอ อ เรียกร้องความสนใจ
ก็เลยทำให้ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งค่ะ
อุ้ยอะมันมันไม่แน่นเหรอหรือยังไง สายมันหลวม
มันมัน
มันหลุดนิดนึง
ถอด ถอดออกตอนเก็บแล้ว
อืม เหรอ
พอดีมันก็เลยหลวมนิดหนึ่ง
อืม
เก็บ
ซิมจักชิ้นได้บ่ไก่เนี่ย คือสิเป็นตาแซ่บแท้
ใช่ เข้าผ่าก่อนค่ะ
โอ้ถวายพระก็แล้วทั้ง
สบายค่ะ อืม
เอาหนูเอาไก่ใส่จานให้ป้า
เดี๋ยวบ่พอ เออ จัดไก่ใส่จาน
ไหนข้าวเหนียวไว้ไหนคุณแหม่ม
เนี่ยข้าวเหนียวทั้งกล่องเลยครับเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
พอก็นึ่งมาให้เต็มที่เลย
ใส่หยังอีก ใส่หยังอีก ใส่ซุอย่างบ่
ข้าวเหนียวเอามาใส่ให้พวก
ครับ
อ้าวทิชชู่ไว้ไหนแล้วล่ะ
ตำไทยก่อนบ่
แม่น
อ่ะข้าวเหนียวใส่ให้ป้า.
นี่ติ๊กพยายามเช็ค
เนี่ย
เอาค่ะใส่
เอาเอาสอง
ส่วน
ปรุงน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยใส่เส้น
ห่อให้เต็มจาน นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราต้องเอาออกเลยใช่ไหมคะต้องเอาข้าว
ไหนนะคะ
เอาออกจากห่อ
เออเอออันนี้พระพุทธอันนี้พระพุทธเลยค่ะ
อ๋อข้าวเหนียว
เอาไก่ข้าวเหนียวพระพุทธ
อันนี้น้ำมะขาม
จ้ะ
น้ำมะขามใช่ไหม
ใช่
น้ำมะขาม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้าวเหนียวกินกับนั่นไปทั้งห่อ
มะนาว
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่ปรุงอีกไหม
อันนี้ไปใส่ในในในขันโตกอะ
ต้องปรุง
แป๊บหนึ่งมันก็จะ นี่ได้ปะคะ
มันอร่อยที่น้ำปลาร้านะ ปลาร้าต้ม
ต้ม
ต้องต้ม
ต้มใหม่
เฮียหนูเอาไปไหว้พระไอ้ถวายพระเลยนะ
เก้า
เก้าค่ะ
เอาเอาไปแค่นั้นเอง
แต่ไม่ไม่รู้ว่าเขาจัดกี่กี่กี่สำรับ
เออเราก็ไม่รู้หรอก
สามพา
สามพา
สามวง
สามชุด
สามวงคุณพูน
เอาเต็มเต็มคุณภู
ให้ล้นให้เหลือไปเลย อืม ไม่ใช่ส้มตำยายเพิงนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ชอบยายเจนะ
ยายเพิงครกใหญ่ๆยั่วยั่ว
พี่หนึ่งคะมาพี่หนึ่งให้ไปถ่าย
พี่อยู่ใส่ก็หัวใจของตันเยอะเพิ่ง
ฮะ ฮะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติ
อยู่ใส่ก็หัวใจของตันเยอะเพิ่ง
เอากับเราดังเนาะ
นะครับที่มาร่วมงานนะครับทำบุญหมู่บ้านแก่งโอเวีย
คนคนทางไหนอะ
ศรีสะเกษ
ในวันนี้นะครับ
อ๋อ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาในเต็นท์ประกอบพิธีได้เลย
อยู่ไสเนี่ย
อำนาจ
นะครับ
อ๋อคนอำนาจตัวนี้
ซึ่งขณะนี้ พระคุณเจ้า
อ่า
คนมีอำนาจ
ทั้งเก้ารูปนะครับก็ขึ้นสู่
คนเมียมนะ
บ้านเดียวกันกับ
สถานปกเป็นที่เรียบร้อย
บ้าน
ปลัด
นะครับ
เอ่อ
ค่ะ
ปลัดก็ยอมอำนาจ ส้มตำค่ะ
นี่ไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไทยก่อน ไทยเป็นใหญ่ ลาวมาทีหลัง อืม
จัดไอ้เนี่ยหน่อยเพราะว่า
พอได้กินมะนาวเนี่ย
สามพาเองนะ
เปรี้ยวเลย
จัดขึ้นไปบนปูนเลย เพราะว่า
เขาเป็นสามจานไม่ใช่เหรอสามวง
ก็ใช่
สา
สามวง
หมายถึง
มวงสาม
ใช่ไหมคะ
ใส่น่ะ
จาน
สามวง
ให้มันดูไอ้นี่หน่อย
ให้มันเต็ม
ให้เต็มเลย
ให้มันเต็มจานเลย
ค่ะให้ล้นเลย
เพราะยังไงก็เหลือก็
เออ
ญาติโยมอยู่แล้ว
เวลาเราถวาย
พระท่านน่ะฉันไม่หมดหรอก
เป็นเป็นมงคล
แต่ใส่ใส่ให้มันสวย
ก็ต้องพูน
พี่ได้ฉลาดไปเช็ดมือแล้วค่ะ
เผื่อเผื่อครกใหญ่ๆครกทุกวันนี้ก็ใบหนึ่งเกือบพันแล้วนะ ใหญ่ขนาดนี้น่ะอ่า
ใช่อืม
ได้เลย
แต่เดี๋ยวนี้ใช้ครกไม้กันนะ
มันขึ้นลา
เออยังไงก็สู้แบบดั้งเดิมไม่ได้แต่ก็ต้องระมัดระวังแตกได้
สู้อันนี้ไม่ได้หรอกอืม
แล้วก็หนักด้วย
หนัก ไม้มันไม่แตก แต่ว่าขึ้นราได้
มันก็ต้องทำอย่างเขานี่แหละปรุงเครื่องก่อน เสร็จแล้วก็เอามะละกอลงไป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลา
ถั่ว
เอาจานมาใส่
อันสมควรนะครับ
ใส่
เลยไหมคะ
ก็
ถั่วใส่กุ้ง
ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณ
ค่ะ ใส่ใส่
ถั่วกุ้งโรยหน้า
สถานเทพใจพันธ์นะครับ ได้เป็นตัวแทนในการจุด
จาน
หรือว่าให้เขาตักเองเอาเอาถาด
ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
หนูเอามาวางนี่เลยเดี๋ยวป้าจัดเองอ่ะ
ใส่แล้วก็ อ๋อได้ค่ะ
ให้ป้าตักเอง
ถ้วยแล้ววางนี่เลยเดี๋ยวป้าจัดการมาวางเลย
ได้นะส้มตำใส่ส้มตำก่อนนะ
จะใส่ใส่ถาด
สามวง
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ถาดแล้วก็ยกไปไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตักใส่ถาดแล้วหนูแต่งจานเองก็ได้หรือว่าเสร็จโคกก็เทใส่ถาด
อันนี้เขาจะใส่ในจานเลยไม่ใช่เหรอ
นะ
ตักจากครกไปเลยบ่
ต้องตามใส่ในจานเลยก็ได้
ใส่ในจานเลย
เอาไปไป
เออใส่ในจานนะ
เออ
ตักเลยแล้วก็จะได้ตัก แล้วก็จะได้ตำไทยไทยต่อ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจ
เอาจัดมาจัดมาเอาเลยเรื่อง
รีบตำเลยครับ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับกล่าวคำอาราธนาศีลและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
อันนี้ไม่โรยบ่เอาไว้โรยหน้าไหมเอาไว้โรยหน้า
ไว้โรยหน้าอย่างเดียว
เออ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินาสกา
พุทธังอภิปูชยามะ
จานนี้มันจานของใคร
ของหนูทั้งชุดน่ะของหนูลายพราง
อิมินาสักกาเรนะ
ทั้งบ้านทั้งบ้านเลย ไม่เอาของวัด
ธัมมังอภิปูชยามะ
แล้วยืมของวัดมาทำไม
นะ
ไม่เอา
อิมินาสักกาเร
แล้วยืมของวัดมาทำไม
เขา
นะ
วัด
เอามาฝากไม่รู้จะว่ายังไง
สังฆังอภิปู
เออ
แล้วมีก็บอกเข้าไปเลยว่าไม่ต้องเอามา
ชยามะ
โอ้โธหนูจะแหกถ่ายรูปไปดูก็เห็นไหมล่ะในไลน์กลุ่มอะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ดื้อไม่รู้จะทำยังไงแต่อย่างอื่นที่ดื้อให้เอามาไม่เอามาที่โต๊ะ
นะ
วันนี้ผมไม่ยุ่งเลยนะ
สวากขาโตภคว
เรื่อง
ได้
ตาธัมโม
ผมเก็บราคาที่แล้วแล้ว
ธัมมังนัมสสามิ
นี่กุ้งใส่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวพี่ออน
อ๋อ ใส่กุ้ง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อย่างดีนะคะไม่ใช่กุ้งแดงค่ะ กุ้งเนื้อค่ะ
กุ้งเนื้อ
แล้วทำเป็นสองเซต
สังฆังนะมามิ
ตกลงสองเซตเหรอคะ
สาม
มะยังพันเตวิสุง
ไอ้พระพุทธด้วยไง
พูดด้วยไง
วิสุงรัตนถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อ๋อเดี๋ยวนะ พระพุทธหนูไปแล้วเอาไก่ใส่อย่างเดียว ไก่มาจานหนูเอาไก่มาจาน
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตน
อาจารย์ถ้าวันนี้
เราพูดไม่ต้อง
ตำไทย
แต่งแต่งอีก
เยอะหรอก
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สองเซต เอาพระพุทธใส่จานนี้ได้ลูก ใส่ใส่จาน
ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
มี มีอ่อมไก่ มีอ่อมไก่ด้วย มาจากร้าน
อ่ะอ้าย
ร้านครัวปันสุข
หนูอุตส่าห์
เอ้าตายหาตาลายดูสิ
เรียง
เออ
เข้าใจว่าจาน
จัดแล้ว
แล้วบอกว่าไม่แก่
นี้เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งมา
ไอ้เนี่ยขอขอใส่พระพุทธไม่ต้องแต่งสวยเอามา
มีมีกับข้าวอะไรอีกคะ นอกจากแกงอ่อม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มีน้ำตกด้วยใช่ไหมมีลาบน้ำตกด้วยใช่ไหม
อีกไม่รู้อะไรมั่งไงออนไม่รู้แต่ว่า
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ถาด
กับข้าวห้าอย่างนะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ใครเอาจานนี้ไป
กับข้าวห้าอย่าง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช้อีกแล้วนะนี่
ที่ทำที่ทำถาดถาดมาใส่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ถาดใส่ที่เหลือ
อะไรวะ
สัมพุทธัสสะ
ก็จะตำไว้
ใครมาเอาจาน
ใช่ใช่ต้องตำไว้เอง
ต้องเอาไว้อีกลูกหนึ่ง
ค่ะตำเผื่อไปเลย
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตำเผื่อไปเลย
ค่ะ จะได้พวกจะได้ใส่เปลี่ยนเป็นปลาร้า
จะได้ตำปลาร้าต่อ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตำไทยอีกสักครกหนึ่ง
ค่ะ
ทังสรณังคัจฉามิ
ค่ะตำต่อเลย
ใส่ให้พระพุทธ
ถ่ายหน้าคนถือด้วยดิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
เว้ยถ่ายอย่างนี้ไม่รู้เลยว่าใคร
หล่อ หล่อ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พิธีบวงสรวงศาลพระภูมิหมู่บ้านแสงระวีนะเจ้าค่ะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
งวดนี้มา แต่ว่าอั้นไปแล้วครับ สองแปดหนึ่งแปดอั้นไปแล้ว
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สองแปดอันไปแล้ว
สองแปดก็อั้น
อันทุกงวด
อาอาจารย์นอตตี้ให้แปดมานะ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มีแปดตัวไหน ซื้อไม่ได้เลย
วางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ตติยัมปิ
เหมือนจะ
จอง
สังฆัง
กดดัน
เหมือนจองยังไงไม่รู้แบบ
สรณังคัจฉามิ
นะ
รอสิรอ
เร็วๆรอจองอยู่นะ
ไม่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 ได้เร่ง
รอไง
ไม่ได้เร่ง
ไม่ได้เร่งแต่เร็วหน่อยครับ
อาค่ะ
ปานาติปาตาเวร
เดี๋ยวรสเร่งแล้วเดี๋ยวรสชาติเปลี่ยน
ใส่พริก
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ใส่มะเขือใส่น้ำตาล
เปรี้ยวหวาน
อืม
นี่มาดูอย่างนี้จะไปเปิดร้านเองใช่ไหมที่จะบตทอะ
ใช่ค่ะ ใช่เจ้าค่ะททท
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เที่ยวไทย ปักหมดเลยสมุทรปราการค่ะ มะนาวไม่ได้คั้นนะมะนาวสดเลย
ค่ะ ของของแท้จากสวน
อืม
ท่านปลัดเลยนะคะ
กาเมสุมิจฉาจารา
โอ้โฮปลูกเองอีก
ปลูกเองปลอดสารด้วยค่ะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้โฮ ต้องไปกินที่ร้านด้วย
ที่บ้านเลยค่ะ
ที่บ้าน
ที่
ที่บ้าน
เลยค่ะ
บ้าน
ที่บ้าน
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
บ้านแกอยู่ตรงไหนนะแกเชิญผมไปตรงไหนเที่ยวแล้วผม ไปไม่ถูก
เล็กไซส์สองค่ะ
ยามิ
เลขไซส์สองอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
บางนาตราด
ใช่
ตรงข้ามไม่กะ
ก่อน
ยังไม่ถึงก่อนถึง
ก่อนถึงไอ้ทางเข้ารามใช่ไหม
เป็นร้านอาหารบ่
เราเลยลงหมู่บ้านสันติไปหน่อยนึงอ่ะหมู่บ้านสันติ
เป็นบ้านเหรอ
ให้ให้ชิมหน่อยชิ้นหนึ่งทีนี้ชิมได้แล้วใช่ไหม
เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆใช่ป่ะ
มาธิยามิ
ใช่ เพราะว่าสันเล็กไซส์หนึ่งอ่ะมันอยู่ฝั่งนู้นราวินิตเล็กไซส์สอง
อ่า
Thank you
มันก็อยู่ฝั่งเล็กไซส์สอง
ครับ
อ่านี่ข้าวเหนียวมาด้วย
อันนี้ของแท้ครับมีกระติบด้วย
ของแท้มีกระติบ
ซิมแล้วเด้อ
โอเคป่ะครับ
โอเคครับ
ปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
เนี่ยแม่กุ้มแม่บ้านเนี่ยปอและเฮ็ดปลาแดก
สัพพทุกขวินาศา
อืม
ครับผม
ยะปริตังภูพมังคลัง
เพิ่นบ่ยอมบอกอยู่
วิปติปฏิภาหา
หลอกถามเพิ่นอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมมีปลาร้าปลากระดี
ยะสัพพสัมปติ
ใส่อิหยังแหน่บ่บอก
เป็นตัวตัวๆเลยอะ
สัพพ
เลย
อะไรครับมันมันต้องสูตรสูตรระดับหนึ่งของตำบล
ภายะวินาศายะปริตังภูพมัง
อืม
บางแก้ว
คลัง
อืม
วิปติปฏิภาหายะสัพพ
สูตรสูตรเด็ดสูตรลับ
เนาะ
สัมปติสิทธิยา
ของฝาก
สัพพโรคะวินาศายะ
ขนาดลูกน้อง
ของฝากบางแก้ว
ขนาดลูกน้องเพิ่นยังบ่บอกเนาะ
อืมเพิ่นเฮ็ดเองบ่
เรียนกัน
เพิ่นปรุงเอง
ค่ะ
อืม
ลูกน้องกรอกแพ็กซื่อๆ
อืม
อันนี้สองเซตข้างไทยอันนี้สองเซต
โอ้น้ำปลาร้านะยืดว่ะ
อันนี้ตำไทยอยู่เนาะ
ค่ะ
ยายว่าไปหยิบถุงดำมาใกล้ๆหน่อย
ไก่ทอดก็ได้เนี่ยก็เย็น
ถ้ามะนาวไม่พอซื้อได้นะรถมาแล้ว
รถนามา สักเคก่อนสักเคแล้ว เปรี้ยวหวานใช่ไหมตำไทย
ค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน ต้องสั่ง
ตำไทยไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่เมียตำอร่อย แต่ตำ
ปลาร้าหมดเนี่ยเนี่ย อือหือ
ร้านไหนเนี่ย
ร้านตลาดค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้าน
ของปอเขาไงที่บ้านประหลัด
บ้านบ้านประหลัดเลย
อ๋อเหรอ
โอ้โห มีซกเล็กด้วยนะครับเด้
อ๋อของอ๋อของปอเองเลยเหรอ
อ โอ้โหใช่ท่านเอา
ปอไปช่วย
บ้าน
มาเองเลย
เองเหรอ
มาเลยเลยค่ะ
อ๋อไม่ไม่รู้ว่าเขามีไอ้นี่
ที่บ้านมาเลย
เหรอ
โห
เออมีหน้าล่ะ
เรานึกว่ามีลาบที่ไหนได้เนี่ย ลาบสุดสุดสดสดๆเลยเด้อครับเด้อ
อันนี้อะไรเนี่ยส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้าแหละ
ปลาร้า
พระฉันไม่ได้อันนี้
อันนี้ของเขาก็ปูปลาร้าเหรอ
เนื้อสด
ไม่มีค่ะ
เนื้อสด
มีไทยกับปลาร้า
อะไรนะ
ไม่ใช่
ซกเล็กนะมันเป็นหมูสด เนื้อสด กินไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้กินได้
อ๋อ
เฮ้ผิดอาบัติ
เออ
อาบัติ
ไหนอ่ะอันไหน
โน่นแดงๆ
อืมเออนั่นแหละ
เขามารวม
ไอ้นั่นนะพาฉันไม่ได้นะ
ใช่
อุ้ย
อันนี้ของสด
จะเหลือแล้ว
บ่เหลือบ่
ทำบุญด้วยไง
ยาย
แต่นี่
น่าจะเป็นร้าน
มันเล็กไปไหม
แต่นี่พระอีสาน
เดี๋ยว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 นะ
สั่งมันสั่งมารวมมาแหละ
หา หา
พระวัดนี้พระอีสาน
อย่างใช่ไหม
ประหลัดเปียง
เออเราก็มารวมของเขา
ในนู่นซอยลาซาน
ว่า เหรอ อ๋อ ของพลอย
เออ
เอาเปลี่ยนถ้วย
วัดของพลอย
เอาตั้งไว้ที่พื้นก่อนก็ได้
อันนี้ก็ตำลาวมา
อ๋อ นี่เขาสั่งมาแล้วเนี่ยเอามาช่วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่
ท่านประหลัดเอามาไงของท่านประหลัด
ประหลัดเอามาช่วย ของเราก็สั่งมา
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ของเราของประหลัดเอามา
ไม่เนี่ย พี่ใจก็จ่ายตังค์นะ
เอา
ไหน
เออ เนี่ย
เขาตลาดมีแค่นี้ค่ะ
ของ มีแค่ส้มตำเหรอ
อันนี้เฉพาะโต๊ะนี้ของเขาอันนี้ของ
กับไก่ย่าง
ไก่ย่างข้าวเหนียวของตลาดอันนี้
ใช่เท่านั้นแหละของอันนี้
ไม่รู้
บ้านเราอันเนี้ย
อ๋อ
จะสั่ง
อีสานมาไง
ทางอีสาน
เพราะว่าเขาอีสาน
เชื่อเชื่ออีสานแน่นอน
พ่อใหญ่
อันนี้น้ำตก อันนี้
ลวกจิ้ม
ต้ม ต้มเปื่อย
อืม
พอเห็นเขามาเก็บเงินอยู่ฉันก็วิ่งไปหาหม้อ
อืม
ยังไม่ได้
จ่ายด้วยเดี๋ยวโอนไป
มาแล้ว
แต่ละคนจาน
ไม่ได้ขาดครับ
อันใดมากเพิ่ม
เดี๋ยวใส่
ของร้อย
จับตรงโน้นนะใกล้กว่าแต่มันหลงของเขาแล้วเรา
เอาใส่จานนู่นเขาทำอย่างละสองละสองด้วยกัน
นี่ไงมีสองชุดเนี่ยโหสุดยอด สวยงามโพ่นปลาร้าแม่มาเองเลยปลาร้ายี่ห้อ ของเพิ่น
ต้องเอาขวดเขานะคะ
ฮะ
เพิ่นปรุงแล้วแต่ว่าเอาขวดของเขาใส่
เอาขวดของเขา
บ่ทันได้มีแบรนด์
อ๋อ
เดี๋ยวเฮ็ดแบรนด์แล้วจั่งสิใส่ขวด
อ๋อ ไปชิมจักขวดแหน่เด้อให้แหน่จักขวดหนึ่งแหน่ได้ ใส่ให้เราเลย
โอ้
ต้องตามอีกไหม
อ่า
ต้องตามเดี๋ยวเขา
ได้แล้วค่ะ
ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวจะ
มาแล้ว ต่อไป
โซโล่โซโล่ปลาร้า
อันนี้ได้แล้วตำไทย เดี๋ยวต่อไปตำลาว
เอาผักครับใครว่างจัดผักเลยครับ
อันนั้นสอง
ปลาร้า
นี่ก็สองถุงแล้ว
นี่ก็ถือไปกดดันอีกแล้ว
ช่วยช่วย
ถือว่ากดดันถือว่าให้ตำเร็วๆหน่อย
เออ
นี่มัน
โอ้ ไม่ต้องยากเนาะ ใส่เครื่องไปเลย
ของเขามีส้มตำไก่ย่างใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้มันก็
ส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียวจ้า
ใส่น้ำไปก่อนมันก็
ทอดไก่
ยั่วยั่วได้แค่นั้น ยังเป็นเหลือชิ้นไม่ต้องแตก
ก็ปรุงไงปรุงแล้วก็คลุกเลย
เออ
ค่ะ เพราะว่า
กระดาษชูนไปไหนหมดเลยน่ะ
กระดาษกระดาษทิชชู่ของเรา
อ้าวเมื่อกี้ของเราไปไหน
ของเราก็เอาไว้ใช้ฝั่งเราเดี๋ยวไม่มี
นี่ของเราอยู่ในในถัง
เมื่อกี้หอมเลิกไปไหนแล้วล่ะ
ของเราอยู่นู่นเมื่อกี้
อยู่อยู่นี่อยู่ใน
อ่า
เมื่อกี้แหละที่ขอ
กล่อง
เดี๋ยวหายหมด เดี๋ยวไม่ได้มีใช้
เฮ้ย
ฝั่งนั้นมีอยู่
ร่วงเลย
เออ อันนี้ตำลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ล่าตำล่าตำค่ะ
ปลาร้า ปูไม่มีนะ
ไม่ไม่มี
ตำปลาร้า
เจ้าจะเป็นคนประกอบแก๊สเป็นบ่ เจ้าได้ขันบ่
บ่ได้ทานบึ้มเลยครับ
โอ้แต่กุ้งว่าหันเลยถึง
เจ้าได้ขันบ่
บ่
เอาขันอย่างนี้ได้เบิด
เจ้าอีหยังขัน
เจ้าเอาหยังขัน เอาค่อยบ่ขัน
เอามือเนี่ย
จะปากแห้งจะปากแห้ง
เอามือขันหัวแก๊สน่ะนะ
ไอ้หัวนั่นบ่
เออหัวนั่นก็บ่ได้ขัน
ย่างชดเกือบย่าง
หัวนี่ก็บ่ได้ขันหัวปุ๊กปุ๊ก
เฮ้ยหาเรื่อง
แลนเลย
บ่บ่แล้วผมผมผมก็บ่ให้เบิ่งใครแล้วผมก็ประกอบไปซื่อๆ
เจ้าสิประกอบหยังเจ้าเป็นคนเปิดหัวแก๊สให้ข่อยพร้อม
เดี๋ยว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 
โอ้จักแล้ว
เดี๋ยวเฮียเฮียทำก่อน
ดีแล้วโชคดีแล้วพ้นแล้ว
เฮียทำก่อนทำก่อน
เดี๋ยวไป
มันหมายถึงชีวิตเด้
อ่ามองกล้อง
อ่า
นี่ก็ใส่คำว่าจากบ่ได้
มองกล้องหน่อยจ้า
แต่ว่าไปเฮ็ด
ต้องต้องบอกวิธีใหม่ต้องบอกกันใหม่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด
เมื่อกี้เนี่ยเขาสายยางเนี่ยเขาสวมไว้เฉยๆเขาไม่ได้ดันเข้าไปสุด แล้วก็ไอ้ไอ้ตัวรัดก็ไม่ได้ขันเพราะ
โอ้ไอ้ไอ้ตัวรัดนั่นคือเขารับมาจากที่ที่ที่ร้านมันเลย
ไม่ได้รัดไม่ได้ขัน
บอบอตลาดหน้ามันถึงอยู่
พอพอเปิดแก๊สเนี่ย แก๊สมันก็ดันปึ๊ดออกเลย
เมื่อเขาไปเฮ็ดอยู่สโมสร
สายมันหลุด สายแก๊สหลุด
เออสายมันหลุด
แสดงว่าเขาคันมาจากนู่นไหมเนี่ย
ไม่แน่น
อ่าไก่ทอดแล้วอะจัดจัดเลี้ยง
ใส่อะไรพี่เจ้าอะไรคะ
จากแล้วไม่ได้เนี่ย
แขกอะจัดไก่ทอด
ดีนะไปอยู่ในที่โล่งอะ
เขาคันมาให้จากไอ้จากไอ้จากเลยจากไทยภาษีเลย
ต้องระวังต้องดูว่ามันแน่นไหม เพราะว่าเราเคลื่อนย้ายเราต้องระวัง
อันนี้พักก่อนเนาะ
เจ้าเป็นผู้ชายเจ้าต้องเกี่ยว
ปุ๋ยอะเอาทยอยไปตั้งโน่นหน่อยทยอยไปตั้งโต๊ะโน้นแม่ผ้าเนี่ยไว้นี่หรอกเอาของที่ว่าอันโน้นน่ะ
มันมันมันสะอาดอย่างนี้ครับ
เซ็ต เออเดี๋ยวของป้ายกไปทีเดียว
เออก็เคลื่อนก็เช็กให้ดีๆเดี๋ยวแม่ครัวสิเสียโฉมบ่ได้เด้
อืม
คันแม่แม่ครัวเซางามนี่จบเลยได้งานนี่
มางานบุญเลยรอด
เออแม่น
งานงานบุญ
เสียเสียหลักมาก
บ่สิได้โชคสิได้โชค
เออ เพราะว่าถ้าถ้าตรงที่คนอยู่เยอะเนี่ยก็คงจะตกใจ
เพิ่นให้โชค
อันนี้คน
มันมันขายมาจากไอ้ไอ้หมองเขาไปซื้อไฟฟ้าซื้อมันมันขายตรงใจมันขายมาหมด
คนอื่นไม่ได้มายุ่งอะเนาะ ก็เลยตั้งสติได้
บ่ต้องสงสัยดอกเราเราเฮ็ดเราต้องเบิ่งใหม่
เป็นประสบการณ์
เพราะเพราะว่าเขากับผมมันเป็นผมก็บ่ได้เห็นมันมันจ้าอย่าง
ผมน่าดูเลย มีดแม่ครัวคมคม
ตัวตัวตัวตายมาแล้ว
มาก
มันมากรีดปากคุกหน่อยเนี่ย
โอ้
เออที่แรก
แต่คิดว่ามันขายมาพบกับหมูแต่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 ขันออกมา
เดี๋ยวขอขออนุญาตนะขออนุญาตมือ
ไม่เราจะพลาดตรงสายไฟกันทุกคน ทุกสายทุกคนมีโอกาส
มาจากมาจากที่เขาขันมาแน่นๆเนอะที่ที่เราซื้อมา
จ้ะ จ้ะพลาดได้อะเพราะเราเคยใช้เตาฟู่เนี่ย เราก็พลาด เหลือนิดเดียว
ไม่เป็นไร เป็นประสบการณ์ของเรา ก็คือ
เนี่ยจะได้จำได้ตลอด
จะได้เราจะได้เช็ก
ไม่งั้นจะไม่จำ
เวลาเราจะทำ
ของใครเราก็จะช่วยดูทีนี้ เวลาเกิด
ใช่เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้ว
เออไปตั้งอะไร ค่ะ ช่วยกันดู มันพลาดได้ช่วยกันดูระมัดระวังช่วยกัน ไม่มีอะไรบังเอิญทำดีที่สุดแล้ว
เอาไว้ทำพรุ่งนี้บ้าง ก็ได้ค่ะ ทำดีจ้ะ
ทำดีทุกที่ทุกเวลาที่สุด
วางไม่ต้องพระพระกันไป
ขายส้มตำเสร็จแล้วก็จะขอกลับบ้านก่อน
ไม่หนูไว้ข้างล่างดิใส่เล็กๆอะหนูไว้ข้างล่าง
ไม่
เพื่อให้มันพูนขึ้นไง
เพื่อไปเปิดร้านต่อ
ธรรมดาไปกี่โมง
ไปประมาณสิบโมง
เล็กๆเราก็ต้องไว้ข้างล่าง
เก้าโมงครึ่งสิบโมง
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้เพราะเรา
พระแค่สอง
ไม่ได้เช่าบ้านไม่ได้จ้างลูกน้องแต่ถ้าคนมีรายจ่ายอย่างอื่นอยู่ไม่
สองเหรอ
พระพุทธหนึ่งพระอันนี้สอง
ได้ เพราะลูกค้าไม่เยอะ แล้วก็ของที่เราเอามาขายมันเป็นของแห้งมันก็ยังรอได้
อืม เราต้องหาหลากหลายมาขาย
ค่ะ ถ้าเป็นของสดน่ะ ไม่ได้
ของของแห้งประเภทของฝากของอะไรเนี่ยนะ
ใช่ ของฝาก
เนี่ยมันไม่เสีย
ค่ะ คนขายก็ไม่กลุ้มใจ
ใช่และอีกอย่างคนก็เดินผ่านเอ้ยร้านนี้มีของฝากใช่ไหม
จ้ะ ก็มา วันนี้เอาขนมมา ขนมมาลังหนึ่ง ขนมปังลุงชัย
ขนมปังแบบไหน
ขนมปังเนยสดพวก พวกฝอยทอง
อืม
ไอ้หลายไส้
ลังนึงมีกี่อัน
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบห้าบาทชิ้นหนึ่ง
รู้สึกเจ็บปวดดีสาดิ
โอ้ย สิไปตำกินเองล่ะ เห็นแล้ว เห็นวิธีเฮ็ดแล้ว สิไปเหยาะๆเองกันเด้อ
เนี่ย ดูดิหมู่บ้านสังกะสีร้อยยี่สิบหลังคาเรือนเวลาจัดงานออกมาได้ก็พิษแค่เนี้ย มันไม่สามัคคีอะ
อืม
ไม่ต้องอะไรนะแม้แต่ประธานเอง กรรมการเองก็ยังไม่สามัคคีแตกแยกกันอีก
อืม เริ่ม เริ่มใหม่
กินไหมคะ
ชิมหน่อยสิป๊า
ไม่ต้องชิมอร่อยอยู่แล้ว ผมใช้ดมดมกลิ่นเอา
อ้าว ก็จะได้เออ
เฮียได้ไหมเฮีย
อ้าว ชิมให้หน่อยชื่นใจ ชิมให้หน่อย แซ่บอยู่แล้ว ของเขาเป๊ะอยู่แล้ว
เอาเอาใส่จานก่อนไหมคะ
แม่ค้าร้านนี้เป๊ะอยู่แล้ว
ใส่จานพระ
จานถวายพระบ่ส้มตำเพิ่นมีหลายจานอยู่แล้วนะ เรียบร้อยนะนั่นเจ้าค่ะ ส้มตำอะไรนะคะ จากไหนนะ
จากปลัดพัชรกรค่ะ
ปลัดพัชรกรให้ความอนุเคราะห์นะคะ อันนี้ตำ.